เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชาว YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยราคาถูกท่านผู้ชมได้เลือกซื้อนะครับคันนี้ 24,900 บาทนั่นเองไปขับใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย เครื่องเกียร์ดีนะครับความร้อนนิ่งไม่มีปัญหาไม่เคยติดแก๊สเครื่องสดๆเลยครับเครื่อง 4G15 สดๆแห้งๆคันหน้าเดิมบางบอดี้ดีไม่มีชนหนักนะครับหน้าหลังเดิม น้ำไม่ดันควันไม่ไหล เกียร์ออโต้เข้านิ่มเข้าครบทุกเกียร์ไม่ต้องรอร้อน ภายในสวยสะอาดสมบูรณ์แอร์เย็นฉ่ำกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ เบาะไม่ขาดครับรถพร้อมใช้ราคาถูก 24,900 บาทเท่านั้นเอง ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อมาจับทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจให้ด้วย เล่มครบนะครับแล้วก็ยังมีประกันชั้น3มาด้วยภาษีพรบ68ครับประกันชั้น3ยันพฤษภา69เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิมนะครับสนใจติดต่อโดยตรงได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ พิกัดดูรถอยู่นนทบุรีนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ